ผมมีชื่อว่าสิน สวัสดีนะครับ ผมนั้นพักอาศัยอยู่กับเมียเพียง2คนนะครับ เมียของผมเธอมีชื่อว่าก้อย และบ้านผมกับก้อยนั้นก็อยู่รวมๆกันกับพี่น้องของก้อยทั้งหมด ผมนั้นมีอาชีพเป็นช่างไฟฟ้านะครับ ไม่ว่าใครจะจ้างผมไปเดินสายไฟ หรือว่าไปซ่อมไฟฟ้าที่บ้าน ผมก็จะรับงานอย่างไม่ขาดสายเลยครับ เพราะว่าผมกับก้อยเองยังไม่ได้มีลูกด้วยกันเลยครับ ก็เลยหวังว่าจะเก็บเงินเอาไว้ให้ได้สักก้อนหนึ่งก่อน แล้วค่อยจะมีลูกด้วยกัน ผมนั้นใช้ชีวิตอยู่กับก้อยอย่างมีความสุขมากๆเลยครับ และผมเองก็ไม่ใช่คนเจ้าชู้ ผมกับก้อยก็เลยไม่มีเรื่องอะไรที่จะมาทำให้ชีวิตคู่ของเราบาดหมางใจกัน ไม่ว่าผมนั้นจะออกไปทำงานที่ไกลๆ และอีกหลายวันกว่าจะกลับมา ก้อยก็มักจะเชื่อใจผมอยู่เสมอๆ ว่าจะไม่มีทางนอกใจก้อยเป็นอย่างเด็ดขาด และวันนี้หลังจากที่ผมไปทำไฟฟ้าที่ต่างจังหวัดมาหลายวัน เมื่อผมกลับมาถึงบ้าน ก้อยก็เดินออกมาต้อนรับผมด้วยหน้าตาที่ยิ้มแย้ม แล้วก็บอกว่า เป็นยังไงบ้างคะพี่ศิลป์ไปทำงานมาหลายวันเลย พี่ศิลป์เหนื่อยมากไหมคะ เข้ามาข้างในบ้านก่อน มากินน้ำเย็นๆก่อนสิคะ แล้วผมก็เดินเข้าไปภายในบ้าน แล้วก็ตอบว่า พี่ไม่เหนื่อยเลยจ้ะก้อย เพราะว่างานที่พี่ไปทำมาน่ะ มันเป็นงานแก้แค่นั้นเอง พี่ก็เลยสบายๆหน่อย แล้วยิ่งพี่กลับมาเห็นใบหน้าของก้อยแล้ว มันยิ่งทำให้พี่มีแรงที่จะทำงานต่อไปเลยจ้ะ แล้วก้อยก็ยิ้มแบบเขินอาย แหมแหมพี่ศิลป์ปากหวานไม่เปลี่ยนเลยนะจ๊ะ ถ้าพี่ศิลป์จะชมก้อยแบบนี้เนี่ย สงสัยก้อยจะต้องมีรางวัลให้พี่ศิลป์แล้วล่ะจ้ะ แล้วผมก็ยิ้มแล้วก็บอกว่า ก็มาเลยสิจ๊ะก้อย พี่ไม่ได้อยู่บ้านมาหลายวันแล้วด้วยอ่ะ พี่คิดถึงก้อยแทบแย่เลยจ้ะ งั้นเรามาทำกิจกรรมของผัวเมียกันเถอะนะ พี่อยากมากๆเลยอ่ะ ก้อยจึงบอกว่า เดี๋ยวก่อนค่ะพี่ศิลป์ แหม่แหม่พี่ ก้อยก็พูดไปอย่างนั้นแหละค่ะ พูดปุ๊บพี่ศิลป์จะเอาปั๊บเลยนะคะ พี่ศิลป์กลับมาคงจะเหนียวตัวแน่ๆเลยอะค่ะ งั้นพี่ศิลป์ไปอาบน้ำก่อนเถอะนะคะ เดี๋ยวก้อยจะแต่งชุดพยาบาลมารอพี่ศิลป์ที่ห้องของเรานะคะ ผมก็เลยทำหน้าดีใจแล้วบอกว่า ว้าว ว้าวว้าว ชุดพยาบาลเลยเหรอก้อย พี่ตื่นเต้นจังเลยอะ งั้นพี่รีบไปอาบน้ำก่อนดีกว่า พี่จะอดใจไม่ไหวละ ว่าแล้วผมก็ไปอาบน้ำในทันที เมื่อผมอาบน้ำเสร็จแล้วนั้น ผมก็ไม่รอช้า รีบเดินเข้าไปในห้อง และพบว่าก้อยเองนั้นก็ได้รอผมอยู่แล้ว ผมก็เลยได้จัดชุดใหญ่ ไฟกระพริบให้ไปเลย หลังจากนั้นมาผมก็นอนพัก พอผมตื่นขึ้นมาพร้อมกับความสดชื่น อย่างบอกไม่ถูก แล้วก้อยก็ถามผมว่า เป็นยังไงบ้างคะพี่ศิลป์ พี่ศิลป์ถูกใจบ้างไหมคะ ตอบก้อยหน่อยสิ ผมก็เลยตอบว่า พี่ถูกใจเป็นอย่างที่สุดเลยนะก้อย พี่ไม่เสียดายเลย ที่ได้มาใช้ชีวิตคู่อยู่กับก้อยน่ะ ก้อยเป็นเมียที่น่ารักของพี่ที่สุดในโลกเลย แล้วก้อยก็ยิ้มขึ้นมาอีกยกใหญ่ แล้วก็บอกว่า เออจริงด้วยพี่ศิลป์ พี่ดีพี่ชายของก้อยน่ะ เขาเข้ามาที่บ้านของเราเมื่อ3 วันก่อน เขาบอกว่าจะให้พี่ศิลป์ไปดูไฟฟ้าที่บ้านของเขาหน่อยนะคะ พักเนี้ยไม่รู้เป็นยังไง ไฟฟ้ามันติดติดดับดับๆ แต่ก้อยก็บอกไปแล้วนะคะว่า พี่ศิลป์ไปทำงานที่ต่างจังหวัด เดี๋ยวพี่ศิลป์กลับมาก้อยจะบอกให้นะจ๊ะ ผมก็เลยบอกไปว่า อ้าวเหรอ งั้นเดี๋ยวพี่ไปเตรียมอุปกรณ์ก่อนกันแล้วกันนะก้อย แล้วพี่จะรีบไปทำให้เดี๋ยวนี้เลย โอ้ยพี่ศิลป์ยังไม่ต้องก็ได้ค่ะพี่ศิลป์พี่เพิ่งจะกลับมาเองนี่นา พี่ศิลป์พักก่อนก็ได้ พรุ่งนี้พี่ค่อยไปทำให้เขาก็ได้ ผมก็เลยบอกว่า แต่ว่าเผื่อพี่ชายของก้อยกำลังต้องการใช้ไฟฟ้าอยู่นะ ถ้าเขาไม่เดือดร้อนจริงๆ พี่ของก้อยคงไม่มาตามพี่หรอก เดี๋ยวพี่จะรีบไปทำไฟฟ้าให้กับพี่ชายของก้อยก่อน แล้วพี่จะรีบกลับมาหาเมียที่น่ารักของพี่นะจ๊ะ แล้วก้อยก็บอกว่า ได้จ้ะพี่ศิลป์พี่ศิลป์นี่ช่างเป็นคนขยันจังเลยอะค่ะ งั้นก็ไปเถอะค่ะ เดี๋ยวก้อยอยู่ทางนี้จะเตรียมกับข้าวของโปรดของพี่ศิลป์เอาไว้รอนะคะ ผมก็เลยยิ้มให้ก้อย แล้วก็รีบเดินไปเอาอุปกรณ์ซ่อมไฟฟ้า แล้วก็เดินทางไปที่บ้านของพี่ชายของก้อยในทันที เมื่อผมไปถึงบ้านพี่ชายของก้อย ก็พบว่าหลานสาวของก้อยที่มีชื่อว่าแอนกำลังนั่งซักผ้าอยู่ที่หน้าบ้าน เมื่อผมไปถึงก็บอกว่า สวัสดีจ้ะแอน พ่อไม่อยู่เหรอ พอดีว่าอาจะมาทำไฟฟ้าให้น่ะ เห็นพ่อของแอนไปตามอาที่บ้านของอาก้อย ว่าไฟฟ้าที่บ้านของแอนไม่ค่อยจะดี อาก็เลยรีบมาทำให้น่ะ อ๋อ พ่อไม่อยู่หรอกค่ะอาศินอาศินมาก็ดีแล้วอะค่ะ เนี่ย ไฟฟ้าที่บ้านของหนู มันติดติดดับดับๆ เครื่องซักผ้าที่บ้านของหนู มันก็เลยไม่ทำงานนะคะ หนูก็เลยต้องออกมานั่งซักผ้าที่หน้าบ้านแบบนี้ละค่ะ ผมก็เลยถามว่า แล้วทำไมแอนไม่ไปซักในห้องน้ำภายในบ้านเล่า มาซักผ้าข้างนอกบ้านทำไมกันล่ะ โอ้โหอาศินข้างในบ้านอ่ะมันร้อนจะแย่ เมื่อก่อนเนี้ยเครื่องซักผ้ายังใช้ได้อยู่นะคะหนูก็แค่เอาผ้าไปใส่เครื่องซักผ้าแล้วก็มานั่งดูทีวีต่อได้ แต่เพราะว่าเครื่องซักผ้ามันซักจนเสร็จแล้ว พอเครื่องซักผ้ามันซักเสร็จแล้วหนูก็แค่เอาไปตากเท่านั้นเองแต่พอไฟฟ้ามาเป็นแบบนี้น่ะ หนูก็เลยต้องมาเหนื่อยนั่งซักผ้าอยู่ตรงนี้แหละค่ะ หนูละเซ็งเลยค่ะอา ผมก็เลยยิ้มแห้งๆ โถโถ ช่างน่าสงสารจังเลยแอนคงจะลำบากมากๆเลยสินะ งั้นต่อไปนี้นะแอนจะสบายละ เดี๋ยวอาจะไปดูไฟฟ้าภายในบ้านให้เดี๋ยวนี้แหละ แอนจึงบอกว่า รีบๆไปดูนะคะอาศิน เพราะว่าหนูอดนอนแอร์มาหลายวันแล้วค่ะ มันเป็นทั้งบ้านเลยนะคะ ยังไงวันนี้เมื่ออาศินมาทำไฟฟ้าเสร็จแล้ว หนูจะนอนให้ชุ่มไปเลยค่ะ แล้วผมก็หัวเราะแอน แล้วผมก็เดินเข้าไปในบ้าน เมื่อผมเข้าไปแล้วนั้น ผมก็เดินเช็คสายไฟไปเรื่อยๆ จนผมก็ได้มาพบกับจุดเกิดเหตุ ก็เลยลงมือทำทันที ในขณะที่ผมกำลังทำสายไฟอยู่นั้น ซึ่งมันอยู่ชายชายบ้านข้างๆหน้าต่าง ผมก็มองออกไปก็พบว่าแอนนั้นกำลังนั่งแปรงผ้าอย่างขยันขันแข็ง แล้วผมก็สังเกตไปเรื่อยๆก็พบว่าแอนโตเป็นสาวมากแล้ว และอีกอย่างแอน ก็มีอย่างอื่นมากกว่าผู้หญิงทั่วๆไปซะอีก ผมมองแอนไปก็คิดว่า ใครที่ได้แอนเป็นเมียนี่คงจะโชคดีไม่น้อย ก็เพราะว่ามันดูเต็มตาไปหมด ไม่ว่าจะเป็นส่วนไหน ผมก็หันกลับมาทำสายไฟต่อ พอสักพักแอนเดินเข้ามาภายในบ้าน แล้วถามผมว่า อาคะ จะเสร็จหรือยังคะอาศินพอดีว่าหนูซักผ้าเสร็จแล้วนะคะ หนูว่าจะไปอาบน้ำแล้วก็มานอนตากแอร์ซะหน่อย ผมจึงบอกว่า อาใกล้จะเสร็จแล้วจ้ะแอน แอนไปอาบน้ำก่อนก็ได้ กว่าแอนจะอาบน้ำเสร็จ แอนก็คงจะทำเสร็จแล้วล่ะ และทีนี้แอนก็จะได้นอนตากแอร์เปิดแอร์ได้อย่างสบายใจเลยนะ แล้วแอนก็ยิ้มให้ผม แล้วก็เดินเข้าห้องไปเปลี่ยนชุด เพื่อที่จะไปอาบน้ำ เมื่อผมทำสายไฟอยู่สักพัก ก็เสร็จลง พอแอนรู้ว่าผมทำไฟฟ้าภายในบ้านเสร็จแล้วนั้น ก็รีบเดินเข้าไปในห้อง โดยที่แอนอยู่ในชุดกระโจมอกผ้าเช็ดตัว และผมเองกำลังจะเก็บข้าวของเพื่อจะกลับไปที่บ้าน แอนก็ออกมาจากห้องนอน แล้วก็บอกว่า อาศินคะ อาศิน อาอย่าเพิ่งไปได้ไหมคะ มาดูแอร์ในห้องของหนูหน่อยสิคะ มันไม่ติดอ่ะ หนูว่าจะเปิดแอร์ชุ่มใจซะหน่อย แอร์มันดันไม่ทำงานซะงั้น แล้วผมก็บอกว่า อ๋อได้เลยจ้ะแอน เดี๋ยวอาจะเข้าไปดูให้เดี๋ยวนี้ละจ้ะ แล้วผมก็รีบเดินเข้าไปในห้องของแอน แล้วก็ไปทำแอร์ให้จนติด แอนจึงบอกว่า จะเอาค่าซ่อมแอร์เท่าไหร่เหรอคะอาสิน เดี๋ยวหนูออกเองค่ะส่วนเนี้ย ไม่เกี่ยวกับส่วนที่พ่อของหนูไปตามอาสินมานะคะ ผมก็เลยบอกว่า อ๋อ ไม่เป็นไรหรอกแอน อาทำให้ฟรีๆน่ะ เพราะว่ามันไม่ได้เป็นอะไรมากอยู่แล้วนี่ แค่นี้เอง อาไม่คิดเงินหรอก แอนเก็บเงินเอาไว้ใช้กับอย่างอื่นดีกว่านะ ไม่ได้ไม่ได้ค่ะอาสิน มันเป็นอาชีพของอาสินนะคะ อ่ะนี่ค่ะ หนูหยิบเงินมาให้ละ ไม่รู้หรอกนะคะว่าอาสินเคยไปทำที่ไหนแล้วได้เท่าไหร่กันน่ะ แต่นี่ถือว่ามันก็คงไม่น้อยแน่นอนนะคะ แล้วผมดันมือที่แอนถือตังออกไป แล้วก็บอกว่าไม่เป็นไรจ้ะแอน อาไม่คิดเงินจริงๆ แอนเอาเก็บไว้เถอะ แล้วแอนก็ดูเหมือนว่าจะไม่ยอม และพยายามจะให้ผมรับเงินนี้ให้ได้ ผมกับแอนต่างก็ดันมือกันไปมา จนกระทั่งผมเองนั้น ก็สะดุดไปหาแอนอย่างจัง มันทำให้ผมกับแอนจ้องตากันอย่างใกล้ชิด เราสองคนต่างมองตากัน และผมก็แอบกลืนน้ำลายตัวเอง เพราะว่าผมเองนั้นก็ได้ไปโดนอะไรบางอย่าง และเมื่อบรรยากาศมันมีความสงบ ผมกับแอนก็เลยปล่อยตัวตามอารมณ์ของแต่ละคนที่ต้องการ และแล้วผมกับแอนก็ได้ร่วมกันมีความสุขไปด้วยกัน มันทำให้ผมกับแอนนั้น รู้ว่าความสุขของผัวเมียที่คนอื่นเขามีกัน มันเป็นแบบนี้นี่เอง และเวลาผ่านไปเกือบครึ่งชั่วโมง ทุกอย่างจบลง แล้วก็เดินออกมาจากห้อง แล้วก็เก็บข้าวของก่อนจะเดินออกจากบ้านของแอน ด้วยหน้าตาที่ยิ้มแย้มแจ่มใส เพราะว่าวันนี้ผมได้ไปทีเดียวสองคน แล้วผมเองนั้นก็จะเก็บเรื่องราวดีๆ เรื่องนี้เอาไว้เป็นความลับในใจตลอดไป